สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เหมียวจะมากินมาม่าเกาหลีเผ็ดๆนะคะ ใส่พริกป่นด้วย แล้วก็มีไข่ดาวนะคะ ไข่ดาวนี้ค่ะ มีพริกหยวกด้วย เราจะทำการกินมาม่าแซ่บๆค่ะ อร่อยนะคะ ใส่ผักด้วย จ๋าจ๋า ไข่ดาว อร่อยค่ะ นี่ค่ะไข่ดาว เผ็ดมากค่ะ <laughs> นี่ไข่ดาวของเรา พริกอ่ะ เผ็ด นี่มีไข่ดาวด้วย อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มารับชม มาม่าเกาหลีแซ่บหลายค่ะ